ก้าวไป ถ้าใจไม่หยุดเดิน ก้าวไป ถ้าใจไม่หยุดฝัน เรา จะก้าวไปพร้อมกัน
สวัสดีค่ะ ช่วงรฟทเพื่อประชาชนคนไทยวันนี้นะคะ เดียจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับข้อควรปฏิบัติ ตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สำหรับประชาชนที่จะต้องใช้รถใช้ถนนร่วมกันกับรถไฟ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
พลัง ถักทอ
การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน บริเวณจุดตัดเสมอระดับทางรถไฟกับรถยนต์ที่มีมากถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด จุด โดยเป็นทางที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือที่เรียกว่าทางลักผ่านจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบ แห่ง ซึ่งบ่อยครั้งจะเกิดอุบัติเหตุบริเวณทางลักผ่านที่ว่านี้ ดังนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้นำพรบจราจรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ออกมา เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงการใช้ถนนบริเวณจุดตัดเสมอระดับทางรถไฟกับรถยนต์ที่ถูกวิธีมีถึงสองมาตราค่ะ โดยมีมาตรา หกสิบสอง ว่าด้วยในทางเดินรถตอนใดที่มีทางรถไฟผ่าน ถ้าปรากฏว่า หนึ่ง มีเครื่องหมายหรือว่าสัญญาณระวังไฟ แสดงว่ารถไฟกำลังจะผ่าน
วันเวลาล่วงเลย
สอง มีสิ่งปิดกั้นหรือเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณ แสดงว่ารถไฟกำลังจะผ่าน สาม มีเสียงสัญญาณของรถไฟหรือรถไฟกำลังแล่นผ่านเข้ามาใกล้ อาจจะเกิดอันตรายในเมื่อจะขับรถผ่านไป ผู้ขับขี่จะต้องลดความเร็วของรถ และหยุดรถให้ห่างจากทางรถไฟไม่น้อยกว่า ห้า เมตร เมื่อรถไฟผ่านไปแล้ว และมีเครื่องหมายหรือสัญญาณให้รถผ่านได้ ผู้ขับขี่จึงจะขับรถผ่านไปได้
มา เป็นความภาคภูมิ
และมาตรา หกสิบสาม ว่าด้วยในทางเดินรถตอนใดที่มีทางรถไฟผ่าน ไม่ว่าจะมีเครื่องหมายระวังรถไฟหรือไม่ ถ้าทางรถไฟนั้นไม่มีสัญญาณระวังรถไฟหรือสิ่งปิดกั้น ผู้ขับขี่จะต้องลดความเร็วของรถ และหยุดรถห่างจากทางรถไฟในระยะไม่น้อยกว่า ห้า เมตร เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงขับผ่านไปได้ค่ะ
เราจะกลับมา พร้อมกับความยิ่งใหญ่ โอ้
คุณผู้ชมคะ การใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะ อย่าลืมว่าจะต้องปฏิบัติให้ถูกกฎถูกวิธี เสียเวลาดีกว่าเสียชีวิต หยุดรถสักนิดแล้วชีวิตจะปลอดภัยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ call center หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับวันนี้หมดเวลาของเดียแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เราจะกลับ
เราจะกลับมาเป็นความหวังของประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับความยิ่งใหญ่ อีกครั้ง